ก่อนที่จะไปรับชมคลิป วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันครับ ต้องนี่เลย CozerShop กดได้ทุกแพ็คราคาถูกกว่าเติมเอง แอบแฟนโอนได้สบายใจ ถูกดีเติมว่องไว บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆก็สามารถ search ใน Facebook ว่า CozerShop เพื่อนๆก็จะเจออยู่บนสุดอันแรกเลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังคงอยู่กับการเปิด gacha ตัวละครนะ เอาจริงสำหรับช่วงนี้ดวงของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมนี่ดวงตกมากๆนะ เริ่มดวงตกมาตั้งแต่ช่วงวันเกิดนะครับ จนมาถึงปัจจุบันรู้สึกว่าดวงมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะ กับการเปิด gacha เกม Genshin เกมนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิด gacha part ต่อครับ ก็จะเป็นตู้เดิมเลยนะ ตู้บอกลาแดนเหนือตู้นี้แหละครับสำหรับตัวละครที่ผมอยากจะได้นะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดทั้งหมด 80 roll ด้วยกันนะครับ ซึ่งผมจะหยุดก่อน 80 roll ก็ต่อเมื่อผมได้น้อง Diona มาอีก 4 ตัวนะ ถ้าเกิดรอบนี้อีก 80 roll ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวก็จะมี part 3ตามออกมาอย่างแน่นอนครับสำหรับประวัติการเปิดตรงนี้นะ เมื่อวานอ่ะผมรู้สึกว่าดวงผมมันซวยมากใช่ไหมผมเลยเอาเพชรที่เหลือนะครับ อีกประมาณเกือบเกือบ 8,000 เม็ดนะ เมื่อวานให้เพื่อนลองไปเปิดให้ดูครับสรุปที่ได้ออกมานะครับ คือก็ต้องบอกว่าเกลือเหมือนเดิมนะครับ 8,000 เพชรได้น้องแมวมาเพิ่มอีกแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็ 5 ดาวเนี่ยไม่ออกเลยครับ แต่ว่าวันนี้ไปนอนพักผ่อนมาแล้วนะ ซึ่งผมก็คิดว่าวันใหม่เนี่ยมันต้องดีกว่าเมื่อวานแน่นอนครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค 80 เม็ดพร้อมสำหรับตอนนี้เนี่ยผมเปิดค้างไว้ประมาณ 50 roll นะ น่าจะประมาณอีก 30 roll เนี่ยจะได้การันตีแน่นอนครับ แล้วก็เป็น Childe แน่นอนด้วย ถ้าพูดตรงๆนะ ตอนนี้ผมไม่อยากได้ Childe แล้วครับ อยากจะเก็บไปรอตู้หน้านะ แต่ว่าน้อง Diona เนี่ยไม่รอผมแน่นอนครับ วันนี้จัดไปครับ มาเริ่มที่ 10 roll แรก โอเคครับ ตามสภาพนะ สีทองยังไงก็ไม่ออกก่อนครับ ขอให้เป็นน้อง Diona นะได้โปรด มา Diona ประเดิมด้วยเดอะเบลครับโหอาวุธออกมาต้อนรับเลยนะ ก็มาต่อครับ จะมีไหมเรียบร้อยครับเดอะเบลนะ โอเคก็ไปต่อเลยครับ ถ้ากดครั้งนี้แล้วทองไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมจะกดทีละทีก่อนนะ มา Diona หนิงกวง โอ้โหเอาจริงๆคือพอไม่อยากได้นี่มันมารัวๆนะ หนิงกวงกับเป๋ยโตเนี่ย โอเคครับ เรียบร้อย น่าจะใกล้แล้ว มาทีละทีครับ ตอนนี้ เดี๋ยวหนิงกวงอีกแล้ว โอ้โหหนิงกวงผมจะตันแล้วมึงเนี่ย อันนี้ผมกดไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ จนกว่าสีทองจะออกนะครับ ยัง มาสีทอง เดี๋ยวทำไมสีทองมันอยู่ไกลจัง โอเคมาแล้วครับ ครบการันตีเรียบร้อยนะ โอเคชายนะครับโอ้โหเอาจริงไม่อยากได้เลยมาทำไมเนี่ยก็มาต่อเลยครับเหลืออีก49ครั้งนะวันนี้กด10ทีไปเลยมา ขอ Diona นะครับน้อง Diona ได้โปรด ธนู โหสุดยอดครับ โอเค โอเคได้ Diona ตัวแรกเลยครับเอาจริงตอนธนูออกมานี่ผมแบบ หมดหวังแล้วนะ ตอนแรกคิดแล้วล่ะยังไงก็ไม่ได้แล้ว Diona โอเคได้มาเพิ่มอีก1ตัวนะครับตอนนี้ ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะรู้สึกว่าอีกประมาณ4ทีหรือเปล่า เรามากดแบบ1ทีสลับนะครับ ม่วงยังม่วงแล้ว Diona Diona ได้โปรด Diona หนิงกวงโหหนิงกวงผมจะตันแล้วมึงเนี่ย ไปครับ เกมไวนะอันนี้ ขอ Diona เหอะได้โปรดได้โปรด อย่าเป็นหนิงกวงกับเป่ยโตเลย มาโอเค โอเคครับ Diona ตัวที่2นะตอนนี้ผมขาดอีกแค่2ตัวครับ เอาจริงเอาใจช่วยผมด้วยนะคือตอนนี้ผมนี่สภาพย่ำแย่มากครับสภาพจิตใจนี่แหละมา โอเคตอนนี้ได้อยู่นะครับขาดอีกแค่2ตัวนะ2ตัวหรือเปล่าวะน่าจะ2แหละก็มากดแบบ1ทีสลับนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวน่าจะใกล้ครบแล้วหรือเปล่าสีม่วงมา มาแล้ว Diona ได้โปรด ดิ่งกวง เดี๋ยวยังไม่ตันอีกเหรอดิ่งกวงเนี่ยก็เหลืออีก2ทีนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะว่าเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ขาดอีก2นะน้องแมวผมกวงเนี่ยโอ้โหวันนี้หนิงกวงออกรัวๆครับครบแล้วนะหนิงกวงของเรา วันนี้บอกเลยว่าต้องครบครับ10ทีไป สีทองนี้ไม่หวังอยู่แล้วนะ ขอแค่สีม่วงโอเค ตอนนี้ขาดแค่ตัวเดียวครับตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้าย Diona ขอให้มันอยู่ในโลนี้เลยได้ไหมเนี่ย มา กริบกริบ เจ๊ขาสวย เต็มแล้วจ้า โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาจริงคือดีนะแต่แบบ มาทำไม ก็ต่อไปจะเป็น10ครั้งสุดท้ายของวันนี้นะถ้าผมได้ Diona นี่ปิดจ็อบเลยนะทุกคนเอาใจช่วยผมด้วย ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเปิดไอ้ตู้บ้านี่แหละมา3 2 1ไป Diona Diona มา มา come on Diona มาที เดี๋ยวโอ้โหลุ้นไปครึ่งตู้ยังไม่ออกเลยได้โปรด พระเจ้า เฟโวเนียซอส โอ้โหอันนี้ผมว่าหมดหวังแล้วอะเรียบร้อยครับเอาจริงคือมันขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ได้แล้วอะเอาจริง มาอีก10ครั้ง ไปครับอันนี้กดแถวนะ Diona มาที ผมพี่ชายนี่ไม่ได้หวังเลยนะอย่ามานะผมเก็บเอาไปรอตู้ pick up 5ดาวตัวอื่นดีกว่าครับ มา Diona อย่าเป็นอาวุธ ได้ไหม ได้ไหม เปยโต โอเค เปยโตผมตันแล้วครับอันนี้ขาดตัวสุดท้ายนะ โอเคน่าจะหยุดไม่อยู่แล้วล่ะไปต่อครับมาอีก10ที Diona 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 ไม่อยากกดต่อแล้วเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวดาบ โอ้โห ปวดหัวเลยครับแบบนี้ก็เดี๋ยวผมกดทีละทีบ้างนะสลับครับ ไม่แน่อาจจะดวงดีนะ เอาจริงนี่แม่งเริ่มเข้าเนื้อเยอะแล้วครับ ไม่ได้เริ่มเข้าเนื้อเยอะต้องบอกว่ามันเข้าเนื้อเยอะมานานแล้วนะ มา Diona ขอบดได้ปลดได้ปลดได้ปลด นิ่งกวงโอเค โอ้โหตัวที่อยากได้มันไม่ได้ว่ะทำไมวะมา เดี๋ยว เปิดจน5ดาวออกอีกรอบ โอเค ขอ4ดาวด้วยได้ไหม ชายตัวที่2ครับ คือไม่มีความอยากได้เลยนะ จะเอา Diona โว้ย โอ้โหซับเจียวซอส เรียบร้อย ผมเหลือเพชรเท่าไหร่เนี่ย เหลือแค่ 1,600 นะมี 20,000 กว่า คือเมื่อกี้เอาจริงผมเปิดครบการันตีนะผมว่าไม่ออกมาก่อนหรอก5ดาวเนี่ย ขาดตัวเดียวครับน้อง Diona มา ไปให้ว่องเลย เดี๋ยว What the fuck มึงมาทำไม จะเอา Diona โอเค ไอเลออนลอนี่มันเพิ่มพิกอัพเหรอ ทุกคน มาทำอีหยัง ขอ4ดาวยังดีสักกว่านะผมจะได้หยุดครับไอตู้บ้านี่แม่งเหลือกี่ทีเนี่ยเหลือแค่2ครั้งครับ ไปเอาให้จบ Diona ขอตัวเดียว Diona What ครั้งสุดท้ายเพื่อนๆหมดแล้วครับเพชรที่เติมมา3ดอกนะ ไปครับกดไปเลยให้มันจบ เรียบร้อย Diona ไม่ออกครับจริงเดี๋ยวผมว่าคือขาดแค่ตัวเดียวนะก็เดี๋ยวผมไปจัดมาเพิ่มสักครู่นะครับโอเคครับก็เอาให้จบไปเลยนะเพราะผมขาดแค่น้องแมวตัวเดียวนะครับผมก็ไปจัดเพิ่มมาอีกนะคือผมไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรกับแก๊งโลลีเนี่ยทำไมมันออกยากออกเย็นครับคราวนี้ผมเอาแค่4ดาวนะไม่ใช่5ดาวมันก็ยังไม่ครบมาพูดแล้วฉุนขึ้นมากกดต่อเลยครับ เดี๋ยว แลก 1,600 ก่อนนะ เพชรของผมไปต่อเลยครับมา น้องแมว Diona นะมาทีจะได้จบหญิงกวงนี่ไม่ต้องมานะ อาวุธก็ไม่มีให้ยังจะมาอยู่นะ โอเคแล้วก็ดาบออกมาอีกโอ้โหปวดหัว โอเคครับต่อครับยังไม่จบนะแต่ดาบออกมากลางๆผมเปิดเป็นทีละครั้งสลับดีกว่า
ピクピク。
น่าจะประมาณ5ทีนะครับ อันนี้แหละ Diona Diona ได้โปรดจะได้จบโอเค โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยน้อง Diona ของผม
気持ちいい。
จบสักทีนะลูปนรกครับ น้อง Diona ปลดตันนะ เปิดกาชาก็เกลือครับ โอ้โหชายนี่มาทำไมเนี่ยเอาจริง อัพไปเลยครับ ปวดต่ำโคตรโคตรเปยโตเราก็ตันนะตันมันทุกตู้ครับตันมันทุกตัว ส่วนหนิงกวงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับดู ได้มากี่ตัวก็ไม่รู้อะได้จนแบบผมไม่อยากจะนับแล้วอะ คือถ้าจะเล่นหนิงกวงเนี่ยผมก็ไม่มีอาวุธให้นะครับอย่างที่บอกไปซึ่งถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องไปเปิดตู้อาวุธหาอาวุธอีก ผมชอบตัวละครสายนักเวทครับก็สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้นะคือน้องแมวที่ผมต้องการเนี่ยอีก4ตัวผมโดนไปทั้งหมดประมาณอันนี้ผมประมาณนะผมไม่ชัวร์ตัวเลข 26,000 27,000 เพชรนะครับสำหรับน้องแมว4ตัวนะอันนี้ผมย้ำอีกทีว่าน้องแมว4ตัวครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมให้ด้วยนะครับผมจะได้มีแรงมาเปิดกาชาเกลือให้ทุกคนรู้สึกดีกันต่อนะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกดีหรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังนี้ผมค่อนข้าง dark นิดนึงอะเอาจริงผมก็ไม่อยาก dark นะแต่แบบมันเกลือเกินไปครับโอเคก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปพักผ่อนกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสวัสดีครับ
ピクピク。